บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ด่านตรวจฉี่อีกแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ในวิทย์
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมโนนสูง บันเทิงเลยครับคุณผู้ชมครับ บันเทิงแล้วครับ นี่ดู โอ้โห
ไม่รู้เรื่องอะไรนะ
สภ.โนนสูงอีกแล้วที่เดิมนะ เดี๋ยว จอดจอดจอด ข้างในข้างใน ข้างในเต็มเลยเดี๋ยวนะ กำลังเปิดกล้องอยู่ได้ครับ
ลงไป
เอาละ
ไล่ออกมาแล้ว
นี่ แล้วลงแล้วลงเฮ้ย เดี๋ยว ด่านตรวจฉี่ ไหน ไปเลยไปเลย ไหนอ่ะโอ้ทำอะไรกันเยอะแยะเลยเนี่ย ฮะ
ทำรายการครับทำรายการ
โอ้ ยังงานบุญบั้งไฟแล้วเนี่ย
ทำรายการครับ
ดูรายละเอียดให้หมดเลยเขาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมถามหน่อย
เขาเลิกด่านแล้ว
เมื่อกี้ได้กรอกเอกสารไหมเขาเรียกมาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้กรอกครับพี่
ฮะ
เขาไล่ผมก่อนแล้วเนี่ย
เ
ผมจะมาตรวจเยี่ยว
ขาจะมาตรวจเยี่ยว
ครับผม
ลูกพี่ขับรถมาจากไหนอะ
ขับมาจากกาฬสินธุ์ครับ
อยากจะเอาเรื่องไหมอยากจะแจ้งความดำเนินคดีไหม
ผมที่ผาเลย
ฮะ
เดี๋ยวอะไร
ใครที่ถูกตรวจฉี่ไม่ผ่านบอกผมหน่อย จะเอาเรื่องไหม จะแจ้งความดำเนินคดีไหมผมจะพาดำเนินการ
ความสะดวกครับ
เอาไหม ใครเนี่ยพวกท่านโดนละเมิดสิทธิ์เนี่ยเขาเรียกเขาไปตรวจฉี่ใช่ไหม แล้วมันแจ้งเหตุอะไรไหม เขาแจ้งเหตุอะไรไหม แจ้งสิทธิ์ไหมว่าอะไรต้องตรวจสังเกตอะไรผิดอะไรไหมเนี่ย เอาเรื่องไหมผมไปพาเอาเรื่องแจ้งจับตำรวจไหม เนี่ยมาเรียกรถส่วนบุคคลเนี่ยมาเรียกผู้โดยสารไปตรวจได้ไงเนี่ย ฮะ ที่เดิมอ่ะเนี่ยเรียกเขาไปตรวจเพราะอะไรเนี่ยผมถามหน่อย ฮะ เรียกเขาทำไมเนี่ยรถส่วนบุคคลเนี่ยเอาถามหน่อยไหนอ่ะ คนควบคุมด่านอยู่ไหนอ่ะ ใครเป็นผู้ควบคุมด่าน เรียกประชาชนเข้ามาทำอะไร ฮะ มันด่านอะไรไหนด่านตรวจฉี่ใครอนุมัติใครอนุญาต ใครอนุญาต
มาตามพรบข้อมูลข่าว
ใครอนุญาตท่านให้มาเรียกประชาชนตรวจฉี่
ด้านหน้าด้านหน้าฮะ
ใคร
ด้านหน้าชัดเจนเลยเห็นทุกท่านเลย
ใครครับใครครับใครครับ
พี่ผมขอทราบชื่อนามสกุลจริงได้ไหม
ฮะ ผมชื่อสุเทพ ถาวิชัย
เข้ามาใกล้ๆแล้วพี่
ผมถามหน่อยว่าท่านเอาอำนาจอะไรมาเรียกประชาชนมาตรวจฉี่รถส่วนบุคคล
ครับ อำนาจตามกฎหมายฮะอำนาจตามกฎหมายอยากทราบยื่นมาตามพรบข้อมูลข่าวสาร
รถส่วนบุคคล ข้อมูลข่าวสาร
เห็นหน้าทุกคน
เนี่ยประจำเลยเนี่ยประจำเลยประจำเลย
พี่ ทราบชื่อนามสกุลจริงได้ไหมฮะ
ฮะ
อะไร
ขอทราบชื่อนามสกุลจริงได้ไหมพี่
ทำอะไรอ่ะทำอะไรพี่ทำอะไรเนี่ย
เราเจอกันนานแล้วครับ เราเจอกัน
พี่
ประ
หลายครั้ง
ครับ
จำเลยเนี่ย
แล้วครับ
เปิดกล้องนานแล้ว
พี่ทำอะไร
ฮะ
ครับ
ผมไม่ได้ดูเปิดกล้องนานแล้ว
ขอทราบชื่อนามสกุลจริงพี่ได้ไหมฮะ
ผมเห็นหน้าคุณด้วย
เดี๋ยวก่อน
โอเคครับ
ท่านมีเหตุอะไรเมื่อกี้เรียกรถส่วนบุคคลมาตรวจอ่ะถามหน่อย
ได้
เราเห็นไหม
ถามก่อน
ชัดเจนไหมได้ชื่อนะ
นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวก่อนดิท่านจะพึ่งโอเคเดี๋ยว
กิริยามารยาทของเจ้าหน้าที่
ลูกค้าออกตัวตามพื้นที่ฮะ
เอาอีกแล้ว
ป้องกันการกระทบกระทั่ง
พี่ระวิทย์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถามก่อนว่า
เราคุยกันดีๆพี่ระวิทย์
ใค
14 ชัดเจนแล้วนะ
เราคุยกันดีๆ
รอนุญาตให้ท่านเดี๋ยวก่อน
ผมอธิบายชัดเจนแล้ว
พี่ระวิทย์คุยดีๆ
พี่
ดิ
เฉพาะพี่คนเดียวที่ล่วงล้ำเข้าไปในเขตปฏิบัติงาน
ผม ล่วงล้ำตรงไหนอะ
ไม่ล่วงล้ำตรงไหนครับ
ซึ่ง
เขตตรงไหนปฏิบัติงานที่ตรงไหนอะ
เนี่ย
มันผิดอะไรตรงเนี้ยปฏิบัติที่งานแล้วท่านเรียกประชาชนมาตรวจฉี่ทำไม
เห็นป้ายไหม โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวรอหมายเรียก
แล้วท่าน
ฮะ
มาคุยกันดีกว่านะพี่นะ
ได้ครับได้ครับนะครับ
เดี๋ยวท่านเรียกประชาชนมาตรวจฉี่รถส่วนบุคคลนะ
ลูกใคร 14 ครับ14ป้องกันการกระทบกระทั่งกับประชาชน
รถเนี่ย14อีกแล้ว
มาคุยดีๆมาพี่ไม่ต้อง
14ออกตัวตามเขตรับผิดชอบครับ
เดี๋ยวดิ
วอลสี่หรอกอย่าเลิกพี่คุยดีมา
เดี๋ยวดิจะเลิกไปไหนล่ะ
คุยกันดีๆคุยกันดีๆอย่าเลิกครับ
อย่าเลิกสิครับเอ้า เรียกประชาชนรถส่วนบุคคลเนี่ยเขามีความผิดอะไร แล้วมันด่านอะไรมาคุยกันก่อน
ดีแล้วฮะดีแล้วสำหรับ
ไปคุยดีไป
มาคุยกันก่อน
ลูกหลัง ดีแล้วคุยดีชัดเจนแล้วผมเสียเวลานะผมจะออกตัว
ฮะ ดี จะเสียเวลาได้ไงทีเรียกประชาชนเข้ามาไม่บอกไม่เสียเวลาล่ะ
ป้องกัน ผมทำตามกฎหมายผมทำตามกฎหมาย
ฮะ ทำตามกฎหมายแล้วท่านเรียกรถส่วนบุคคล
ผมมีหน้าที่ทำตามกฎหมาย
คุณเรียกรถส่วนบุคคลมาทำไม
นะ โอเคนะพี่นะ
ไปคุยดีไปไปคุย
โอเคครับครับดีแล้วดีแล้วสำหรับ
ฮะ
ไปคุยเรื่องข้อกฎหมาย
พวกคุณ
คุณเรียกเขามาตรวจเพื่ออะไรรถส่วนบุคคลน่ะ
ดีชัดเจนแล้วฮะ โอเคผมจะทำงานผมจะทำ
ถามเลยพี่
ฮะเอาอำนาจอะไรอ่ะ
สอบถามเรื่องข้อกฎหมาย
เราไม่ได้แจ้งเหตุแจ้งอะไรเขาเลยเอกสารอะไร ละเมิดสิทธิประชาชนอย่างเห็นได้ชัดรถส่วนบุคคล คุณก็เรียกเขามาตรวจโดยไม่มีเหตุฮะ ปิดไฟอีกแล้ว ปิดไฟหนีอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะ มีเหตุที่ไหนล่ะพี่ฮะ แล้วเมื่อกี้ผมถามมันไม่ตอบเรียกทำไมรถส่วนบุคคลน่ะ ฮะ ไหนพวกคุณบอกว่า ด่านยาอะไรอ่ะตรวจเหตุไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาเรียกรถส่วนบุคคลไปตรวจฉี่ทำไมเพราะอะไรอ่ะผมอยากทราบเอ้า อายเครื่องแบบที่สวมใส่ไหม ใส่เครื่องแบบแล้วมาเรียกประชาชนตรวจฉี่อย่างนี้เหรอ มีใครบ้างที่ตรวจไม่ผ่านมีไหมอยู่ในเนี้ย มีไหมครับพี่มีตรวจไม่ผ่านมีไหมที่เขาเรียกมีไหม มีกักขังข้างในไหม
ส่วนมากคุยกันน่ะ
มีคุยกันแล้ว
คุยกันแวบข้างในน่ะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ข้างใน
ออกมายัง
ไม่รู้กัน
อยู่ไหนมาคดมากับใครเดี๋ยวผมจะพาเขาไปดู
ผมรอแฟน
อยู่ไหนเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนเอาเดี๋ยวรีบไปไหนล่ะ เอา หายหมดแล้วเนี่ย เอา
ประจำด่าน
เนี่ยผมมาเนี่ยเห็นแม่เพจเขาแจ้งมาเนี่ย เอาเก็บด่านอีกแล้วหนีอีกแล้ว เดี๋ยวผมถามก่อนว่าไอ้ ไอ มาด้วยกันเหรอที่ว่าโดนอยู่ข้างในอ่ะ
เปล่าแฟนผมเข้าห้องน้ำเฉย
เหรอ
ครับ
แล้วมีใครบ้างที่ว่าโดนกักขังอยู่ข้างในมีไหม
ส่วนมากเขาเอาไปที่อื่นแล้วมั้งครับ
ฮะ
ส่วนมากเอาไปที่อื่นแล้วมั้ง
ไม่ที่มาตอนมาเนี่ยมันมีใครโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ข้างในไหม
ผมไม่เจอนะครับ
ไม่เจอใช่ไหมพี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากสกลครับไป
อ๋อพี่ขับรถส่วนบุคคลไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออแล้วพี่คนขับหรือผู้โดยสารเนี่ย
เด็กครับเด็กเนี่ย
คนขับแล้วมันมาเรียกตรวจได้เพราะเหตุอะไรผมไม่เข้าใจฮะ
เด็ก ข้างในเต็ม
เนี่ย ดูดิครับคุณผู้ชมครับเนี่ย
เรียก
เรียกตรวจหมดเลยรถส่วนบุคคลเนี่ย มาลูกเล็กเด็กแดงมาเรียกตรวจเขาก็บอกว่าพอพวกผมลงมาสอบถามบอกว่ามีเหตุเลิกด่าน เอ้าถามหน่อยตอบหน่อยดิ คุณตำรวจหนีไปไหนนะฮะ อายไหมอายเครื่องแบบที่สวมใส่ไหมใส่เครื่องแบบที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมานั่งตรวจฉี่ประชาชนเนี่ยเอาผมถามหน่อย นี่ตั้งทุกวันเลยนะนี่นะ ใครนะอนุญาตให้มาตั้งเอาผมถามหน่อย เนี่ยกำลังหาข้อมูลอยู่เนี่ย ตี 4 ตี 5เนี่ยมันจะมาป้องกันเหตุอะไรเนี่ยหายหมดเลยเนี่ย ไม่มีใครให้คำตอบได้เลยนะสภ.โนนสูงครับคุณผู้ชมครับ หนีอีกแล้วครับด่านแตกอีกแล้วครับไปแล้วครับ อะ ตรวจฉี่ประชาชน อย่างกับงานฝังลูกนิมิตนะ เต็มเลยเนี่ย เอาเดี๋ยว เอาถามหน่อยฮะ
คอมเมนต์ ถ้าเกิดการคอมเมนต์ทำให้ผมเสียหาย
ครับผม
ไม่เป็นไรครับคุณก็ฟ้องคนคอมเมนต์ไปเลยครับ
ไม่เป็นไร ท่านเรียกเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับผมครับผม
ถ้ามีการคอมเมนต์
ท่าน
ถ่ายทอด
ทำให้
พูดก่อน
สดอยู่แล้วครับ
ผมเสียหายมันจะเข้าข้อว่าหมิ่น
เอาว่าไป
ครับ
ประมาทโดยการโฆษณานะครับ
ไม่
ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
โอเคผมแจ้งให้ทราบ
อย่าง
ไม่เกี่ยว
แล้วนะครับ
ท่านเนี่ยละเมิดสิทธิประชาชนอย่างเห็น
ครับไม่เกี่ยวครับอย่างท่านใช่
ผมแจ้งให้ทราบ
ได้ชัดเลย
ท่านเนี่ยละเมิดสิทธิประชาชนอยู่แล้ว
ชัดเจนอันนี้ผมทำตามกฎหมายถูกต้อง
ทำตามกฎหมายเรียกเขามาตรวจฉี่ทำไม
นะ
เดี๋ยวคุยดีก่อนคุย
รถส่วนบุคคลเนี่ยลูกเล็กเหล็กแดงเนี่ย
เป็นตามกฎหมาย
ดีก่อนคุย
เอา
ถูกต้อง
อันนี้ผมขอถามนะครับ
ถ้ามีการคอมเมนต์ที่ทำให้ผมเสียหาย
พี่เดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อนพี่ใจเย็นใจเย็น
มันจะเข้าข้อกฎหมายว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ใจเย็นพี่ใจเย็นแล้วก็พูดไปเรื่อย
โอเคผมอธิบายให้เข้าใจแล้วนะ
โฆษณาเรื่องอะไร
ครับ
ครับนะโอเคครับ
ถ้าเขาคอมเมนต์มาผมก็ไปฟ้องคนคอมเมนต์ครับไม่เกี่ยวกับพวกผมครับพวกผมถ่ายทอดสด
เอาเดี๋ยวท่านจะรีบไปไหนหรอ เนี่ยไม่เนี่ยตั้งทุกวันเลยเนี่ยเอา ตั้งทุกวันเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย
ตามคำสั่งของตำรวจ
คำสั่งใคร
ของใครของคำสั่งใครอ่ะ
ต้องนะ
คำสั่งให้ตั้ง
คำสั่งใคร
คุณจะทราบคุณยื่นมาตามพรบข้อมูล
ใครสั่งให้ตั้ง
ไม่เกี่ยวมันต้องแสดงให้ประชาชนให้ทราบด้วยว่าอยู่ตรงเนี้ย
ข่าวสารผมบอกกี่ครั้งแล้ว เนี่ยพออยู่ก็กระทบกระทั่งกันแบบเนี้ยก็กระทบกระทั่งกันแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกระทั่งนะนี่พูด
ก็บอกจนปากจะฉีกบอกให้ยื่นมาตามพรบข้อมูลข่าวสาร
คุยผมมา ยื่นทำไมล่ะใคร
แล้วก็มา
ใครเอา
สั่ง
กระทบกระทั่ง
งี้เดี๋ยวขอเบอร์โทรผู้บังคับการหน่อยว่าใครคนสั่ง
เหนื่อยเปล่าเหนื่อยเปล่าน้อง
ผมจะโทรถามตอนนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
หัวหน้าท่านต้องมาดูวนมาดูเดี๋ยวเวลาท่านออกปฏิบัติหน้าที่
ใครสั่งให้ตั้งตั้งก็บอกมาสิใครสั่งให้ตั้ง
ต้องมาดู ต้องลงมาดูลูกน้องปฏิบัติหน้าที่
อำนาจใดมาตั้งมาตรวจฉี่ประชาชนอำนาจใด
มันเรียกตรวจฉี่เต็มเลยเมื่อกี้ โอ้ตายแล้วแบบนี้ประเทศไทย
ให้มาตั้งก็บอกมาสิ
แบบนี้มันจะอยู่กันยังไงประชาชนเนี่ย
สถานี
ตั้งทุกวันนะเอ้าฝากถึงผู้บังคับการ
แค่นั้นเอง
จังหวัดนครราชสีมาครับนะ ว่าทำถูกกันไหมแบบเนี้ย มาเรียกประชาชนตรวจฉี่เนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
ตั้งกล้องไม่ทันเนาะ
ฮะ
ตั้งกล้องไม่ทันนะเนาะ
ตรวจฉี่ทุกวันทุกวันเลยเนี่ย บอกว่าเป็นด่านป้องกันเหตุพอลงมาทักท้วงผ่านมาเจอก็เก็บด่านหนีอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมเห็นไหม ไปแล้วครับนะ เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบสภ.โนนสูงนะที่เดิมนะ ถนนมิตรภาพนะ ก่อนเข้าตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมานะ เก็บด่านหมดแล้วเมื่อกี้เรียกหมดเลยรถส่วนบุคคลรถกระบะ เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ก่อนที่เดินทางมาถึงนะคุณผู้ชมนะ เลิกแล้วครับคนเดิมนะผู้กองระวิทย์นะ ที่เดิมตั้งทุกวันช่วงดึกทุกวันนะ
ขับรถ
ผมไม่ทราบว่าผู้บังคับบัญชาท่านไหนนะที่อนุญาต ให้นายตำรวจท่านนี้ออกมาตรวจฉี่ นะประชาชนเนี่ยตั้งตรงเนี้ย ทุกวันเลยตรงช่วงไฟแดงเนี่ยครับนะตรงนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นวันหยุดยาวนะจะมีพี่น้องประชาชนเดินทาง กันเป็นจำนวนมากนะเมื่อสักครู่ เรียกรถเต็มไปหมดเลย กลับกันหมดแล้วครับไปหมดแล้วนะ โอ้โหบันเทิงเลยเมื่อสักครู่ หาคำตอบอะไรไม่ได้เลยตั้งกันได้ทุกวันนะครับนะ แทนที่จะไปปราบที่ต้นตอบอกว่ายาเสพติดเยอะแต่มาเรียกประชาชนตรวจฉี่นะ ตรวจฉี่เจอฉี่ม่วงแล้วไงอ่ะ ก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับนะ ไปกันหมดแล้วโอ้เนี่ยครับสภ.โนนสูงที่เดิมนะครับ เห็นประชาชนลงมาทักท้วงสอบถามเก็บด่านหนี แล้วอย่างนี้จะให้ประชาชนเข้าใจได้ไงว่าด่านมันถูกต้องอ่ะ มันต้องไม่ถูกต้องมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ข้างในอย่างแน่นอนนะ ฝากถึงผู้บังคับการนะครับ จังหวัดนครราชสีมาท่านได้สั่งการ ให้ นายตำรวจท่านนี้ออกมาตั้งด่านตรวจฉี่ประชาชนหรือไม่นะทุกวันนะครับประชาชนเขาร้องไปผ่านเพจทุกวันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับนะฝากเป็นคำถามนะครับ ไปกันหมดแล้วครับเนี่ย พอไม่มีด่านถนนมันก็โล่งนะเห็นไหม รถก็ได้วิ่งได้สะดวกสบายคุณผู้ชมดูครับเนี่ยนี่ครับ ผ่านมาผมเห็นพอดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็คงจะไปต่อนะฮะนะ ก็ฝากไว้นะครับถ้าเจอด่านตรงไหนไม่ชอบมาพากลอย่างเงี้ยประชาชนทุกคนนะต้อง สิทธิ์ของพวกท่านนะท่านสามารถสอบถามแล้วก็ทักท้วงได้นะอย่าให้เขามาละเมิดสิทธิ์ของพวกท่านนะโดยเฉพาะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยนะ โดยที่ไม่มีเหตุนะอยู่ๆวิ่งรถขับมาดีๆ แล้วก็เรียกให้มาหยุดจอดแล้วก็ลงมาตรวจฉี่อย่างเงี้ย เนี่ยประจำนะครับสภ.โนนสูงนะ เดี๋ยวเราต้องมีมาตรการอะไรอย่างออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งฮะต้องมีการทำหนังสือเดี๋ยวต้องไป ปรึกษาทีมงานก่อนนะฮะว่าทางสมาคมเขาจะเอายังไงนะสำหรับเคสนี้นะฮะ มันตั้งกันทุกวันเลยนะฮะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ